สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยที่นี่เลยล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก่อนที่ออยจะพาไปชมรถสวยๆนะคะ เป็นแบรนด์หลักของเรานะคะ ออยขอฝากที่ตั้งร้านไว้หนึ่งร้านของเราตั้งอยู่ระหว่างคูขวาเลียบวารีหนองจอกซอย สามสิบ และซอย สามสิบสอง นะคะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็น เดี๋ยววันนี้นะคะออยจะพามาเปิดตัวกันที่นี่เลย เป็นโตโยต้านะคะ คันนี้เป็น Smart Cab นะคะเป็นตัว J Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้มาพร้อมกับนี่เลย กระจังหน้าสวยๆ เงาๆ แบบนี้ เป็นสีโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ ลูกค้า คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าเรามีช่องนะคะ เป็นเบ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับนี่เลย เป็นล้อแม็ก ที อี นะคะ สีทองยินน็อตมาให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้า คันนี้จะบอกว่าหล่อมากๆเลยนะคะ ภายในของเขาบ้าง ภายในของเขาได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งคันเลยเนาะ อันนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่าไมล์ไมล์น้อยมากๆ ไมล์หลักหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองลูกค้า จะบอกว่าได้เป็นพวงมาลัย power สามก้านใหม่ๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมเบาะผ้าสีดำนะคะ ซึ่งแบบว่าไม่เก็บความร้อนนะคะ ลูกค้า จัดทรงแต่งหล่อลงล้อมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆ Smart Cab เปิดได้นะคะ ลูกค้า อ่ากว้างขวางมากๆเลยเนาะไม่ต้องไปนั่งเบียดกันนะคะ ลูกค้าคันนี้ไปได้ประมาณ ห้าหก คนเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้า อ่ามาดูในส่วนสีตัวรถกันบ้าง สีตัวรถนะคะคันนี้จะบอกว่า เป็นสีขาวเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยขนาดตู้ของเขานะคะ เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ สูงสองเมตรสิบนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งานเลย ในส่วนของด้านในบุไม้อัดหนามาให้ถึงสี่มิลนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านหน้ากันบ้าง อ่า คันนี้มาพร้อมกับนี่เลย ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลให้แล้วด้วยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ให้ครบนะคะแผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ให้ครบนะคะ ลูกค้า ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแน่นอนนะคะ คันนี้จะบอกว่าใหม่มากๆเลย อ่าน็อตนะคะเมคอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆนะคะน็อตไม่มีการถอดไปขันไขแต่อย่างใดทั้งสิ้น รถของเรานะคะ ย้ำนิดนึงรถของเราไม่มีหม่งหน้ามาแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนชนหนักมาแน่นอนนะคะคันนี้ ราคาน้องนะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของติดต่อหาออยที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ